นี่ตอนนั้นคิดจังไดอยู่บ่
ตอนใด
ตอนเกิดอุบัติเหตุน่ะ
โอ้ยพ่อฮอดปูซ้อพุ่นละพุ่นปูซ้อแม่ก็ได้
เออ
บัดไปน้ำไปห้องไปคือกันปูซ้อ
เออ ห้องปูซอไปน้ำ
อันนี้ปูสมภารอันนี้
เออปู่สมภาร
อืม
พกเหรียญปู่สมภารรุ่นแรกความ
อ่า
รุ่นแรกบ่นี่
จักบ่จักมันรุ่นได้แล้วเพิ่นให้ก็เอารุ่นแล้วเนาะ
บ่
อืม
อืมตีนเอิกไปจังซี่เลยบ่
จ้า
ได้
ยายดียังขาดตัวโอ้ย
เอาไปนำ
ครับ
อ่า
อ่า
พอพอพออ่านจะหลังจากเกิดเหตุแล้วมาตอกกระเป๋าน่ะถึงรู้ว่าเพิ่นอยู่ในกระเป๋าค่ะ
อืม
อ่า
เป็นเหรียญอะไรครับ
นี่เด้ <laughs> จักเป็นหยังล่ะนี่
ปู่สมภารแล้ว
ปู่สมภารค่ะ
เป็นเหรียญ อ๋อ
เพิ่นมีหลายรุ่นเด้อปู่สมภาร
ปู่สมภารรุ่นรุ่นไหนของแม่น่ะ
จักรุ่นใดบ่รู้แต่ว่าเพิ่นเอาให้ก็จักบ่รู้รุ่นใดมันมันหลายแหละแต่ก่อนก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นอุปถากหลวงปู่สมภารเลย
อ่า อืมครับ
ค่ะ
โอ้
เนี่ยแต่ว่าอันนี้อยู่ในกระเป๋า
มันอยู่ในกระเป๋านี่เลยค่ะ
นี่เด้
นี่
นี่เด้เบิ่งดูรุ่น
อันนี้ของ
อัน
ใด
เพิ่นเป็นล็อกเก็ตของแม่แก้ว
นี้ของแม่ อันนี้ล็อกเก็ต
ค่ะล็อกเก็
เออ
เออ
ต
ล็อกเก็ตปู่สมภาร
จ้า
อันนี้
อันก็ลืมไว้อยู่หลังตู้
อืม ไม่ได้ไป
ก็บ่ได้เอาไปเลยแต่ว่าแต่
แต่ว่าปรปปรากฏว่าเหรียญหลวงปู่นี่อยู่ใน
อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว
อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว
ค่ะ
คอยตั้งใจเอาไปคักๆเลย เต็มร้อยเลยพุ่นละไปคักๆเออ
อยู่ในนี่ในนี่ช่องนี่
อ่า
เพราะว่าบ่ได้เอาบ่ได้ค่อยใส่พร้อมกระเป๋าไปนี่ใส่ตั้งแต่สมัยมีปู่สมภารอยู่
อืม
ไปนั่นไปนี่น้ำเพิ่นเนี่ยสิจังเอาไป
อืม
แต่ว่าบัดนี้พอพอไปจังสี่ก็ว่าจะเอาอีกเหรียญนึงไป
อืม
ก็บ่ได้เอาไปมีจังสี่ล่ะอยู่หันแต่ว่าหากบ่เอาไป
อืม
มันลืม
อืม
ก็เลยว่าโอ้บ่ได้เอาหลวงปู่สมภารมานำเนาะแต่ว่าพอพอเกิดเหตุแล้วคนในกระเป๋า
อืม
คนนั่นคนนี้ละพ่ออันนี้นี่
เออ
ก็เลยว่าเอ้าปูปูกับมานำตัวนี่ก็คิดว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ
เออ อืม
ก็ดีใจอยู่ที่ตัวเองรอดมาได้
เออ แต่
ถึงถามว่า
เป็น อันนั้นของปู่อีปาฏิหาริย์ของปู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อืมซอยเหลือเฮา
ซอยค่ะนะ
อืม
โอ้ย
เก่งแต่เด้อปู่สมภารค่ะ
ปวดขา
อืม
อันยุอันเทศบาลค่ะ ระเบิดแตก ยังบ่ตายเด้อผู้แขนอันนี้
อืม เออคนที่แขนน่ะ
เออ
เออ
บ่แม่นปูซ้อนี่นะ
ซอแล้วก็นับถืออันปู่สมภารทุกข่อยนับถือหั่นนี่
อืม อืม
เขาเจ้าละ
ปู่ซอทุกข่อย
นางอันนี้หนางสั้นสองนี่กับเอียนอันนั้นนางสั้นสองจังไหน
ที่โตมาคงใส่
เวลาลดลงเนี่ยมันสมควรสิสโลดลงไปพุ่นแม่นบ่
อืม
อืม
ถ้าพวกตาย
ประตูก็ลงทางนั้น
อืมอืม
อืม
แต่ว่ามันมาอยู่นี่ได้แบบใดจังซี่
บ่เทิงหลังคาก็ออกแล้วนะสิน่าสิตกไปทางพุ่นเนาะ
เออ เออที่
เออ
หลังคา
เออ
นั่นล่ะ
แล้วพวกเขา
ก็ออกเนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะข่อยก็
จะตายอะไรเนาะ
เออ
ลงมาทางที
ยังเงือดอยู่ เพราะว่าตอนข่อยปีนขึ้นหาทางออกอยู่นั่นข่อยปีนหาทางออก อีดีแบบนั่งอยู่นี้อีวันถ้านั่งอยู่นี้เอ้า แล้วแกว่ามันลงมาทางบันไดเด้อค่ะบันไดยังบันไดมันอยู่ที่ทางใต้ทีนะมันมานั่งอยู่นี่ได้ยังไงนะ
อืม อืม
เออ ปีนหาทางออกอยู่หั่น
แทนที่จะตกไปทั้งฝั่งทั้งรถคว่ำ
ทางรถขวามแม่น
แต่กลับมาอยู่ฝั่งขวาฝั่งทางนี้
อ่าน่ะอยู่สูงกว่าพวกข่อยอีกนะ
เออ
ข่อยปีนขึ้นไปหั่นข่อยก็ปีนไปหาประตูฉุกเฉินเนาะประตูฉุกเฉินมันอยู่ อยู่สูงสูงพุ่นน่ะ
เออ ครับ
เอาบ่ถึงหั่นนะ วันนี้ผู้ชายที่อยู่หั่นล่ะเด็กเด็กน้อยในเฮือนอันนั้นนี่ชื่ออันอนุพงษ์นี่
อืม
มันเป็นคนแห้งแข็งแรงเนาะมาก็เฮ็ดเบิ่งว่าซั่นข้อยก็ไปบีดอันนั้นอยู่มันก็บ่ออกอู้คือแน่นแท้แน่นแท้อยู่ มันมายกสองเทื่อสามเทื่อจังออกประตูนั่นก็ได้
อืม
ปีนไปอยู่ โอ้ยเป็นไผ้
โอ ยายนาง
แม่นาง
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา